สวัสดีตา สวัสดีครับ กำลังทำอะไรครับ
เผาถ่านครับ เผาถ่าน
เผาถ่าน อุ้ย ไม้มาแต่ไสกะด้อกะเดี้ย
ไม้
ไม้อยู่นา ไม้หยังแน่ครับนี่
ไม้หว้า
โอ้ ไม้หว้า โอ้ เนื้อมันสิดีเนาะ มื้อนี้พาเด็กน้อยนะครับ มาเรียนรู้ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณครูหน่อยสินี่ มาเรียนรู้การเผาถ่าน มีไผแน่ มีไผแน่
เสกครับ
เสก
กันครับ
กัน
พอด ฟิวครับ
ฟิว พอด
ครับ
มาเรียนรู้กับคุณตาครับพี่น้อง มื้อนี้นี่เบิ่งเตาครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังครับ
ทาอยู่ ทาอยู่
กำลังทาเตา ทาแบบใดครับ
แล้วขี้ตมอยู่ ทาอยู่
โอ้ มีแต่ขี้ตมบ่เนี่ย
ครับ บ่ทันแล้วอยู่
ผสมกับหยัง
กับเฟือง
โอ้ นี่ เอาไปดูส่วนผสมของการทำเตาต้องมีอะไรบ้าง เด็กๆ มาดู มาเบิ่ง มาดู นี่วิธีผสม ทำไมต้องเอาฟางใส่ลุงตา
มันเหนียว มันเกาะ มันเกาะ
โอ้ นี่คือภูมิปัญญา ดิน
ขี้ตมติดดิ
ดินมาจากไหนดิน
ดินซื้อเอาเลย
โอ้ ดินซื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลูบเตาจังซี่บ่ โอ้ นี่คือ
มันก็เป็นอย่างนั้น
อุ้ย อุ้ย เอามันก็แข็งดีเนาะ
มันเหนียว
เขาเรียกเตาอะไรตัวนี้
เตา
เตา ชื่อเตา
เตาถ่าน
เตาอบบ่หรือเตา
เตาอบ เตาอบ
นี่คือเรียกเตาว่าเตาอบ
เตาอบ
โอ้ ถ้าเตาผีจะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ต้องเอาดินถม
โอ้ เตาผีเอาดินถม นี่เขาเรียกว่าเตาอบ โอ้ ในคลิปก่อนที่พูดไปแสดงว่าบอกผิด ขออภัยด้วย นี่คือเตาอบเนาะ คุณตาเนาะ คุณตาชื่ออะไรนะครับ
ผม
ครับ
ชื่อใบ
ใบ
เป็นคนดี
ลุงใบ
ใบ
ลุงใบ คุณตาเนี่ยมาซอยบ่
เราก็มาเบิ่ง เราก็เผาอยู่พุ่น
ไส
เตาพุ่น
โอ้ พุ่นน่ะ ของตาก็ตกนู่นนู่นเนาะ โอ้ ต้นนี้ได้หลายปานใดครับ เตาถ่านนี่
เอาก็แล้วแต่ไม้ คันไม้ซื่อก็ได้หลาย
บ่
ไม้โง่ๆ งื้อๆ มันก็เข้าบ่เจ็บ
อ๋อ เวลาเอาออก เอาออกยังไงนี่
อันนี้ฝาปิด ฝาเปิด
โอ้ เปิดฝา โอ้ มันจะเผาได้หลายครั้ง อ๋อ ควันมันออกตรงไหนครับ ควันออกตรงไหน ไม่ ควัน เวลา หรือมันอบอย่างนี้
ยังไม่ทันได้เปิด
โอ้ ยังไม่ได้เปิด ตอนนี้มันติดไหม
ตอนนี้มัน พรุ่งนี้เขาเอาออก
อ๋อ ตอนนี้จะเก็บถ่านแล้ว
จะเก็บแล้ว
เผากี่วัน
เผา 2-3 วัน
2-3 วันได้เอาออกครั้งหนึ่ง
เอาออกครั้งหนึ่ง
นี่ เอาออกแล้วจะได้ประมาณกี่กระสอบครับ 10 สอบต่อเตา กระสอบละ
ขายบ่
ขายสอบละเท่าไหร่
ผมบ่ได้ขายครับ
ถ้าขายเท่าไหร่
ขายก็ 150
โอ้ จองสองสอบ
สองสอบก็ 300
จองสองสอบ 300 เด้อ คุณตาเด้อ เอาไว้ผมสองสอบเด้อ
โอ้ยไม่เผาซ้ำครับผมรับจ้างเผา
โอ้รับจ้างเผาป่ะ
ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะเอาให้ครับถามเจ้าของเขาก่อน
โอ้นั่นแหละถามได้ ฝาก นี่คน ชำนาญในเรื่องของการทำเตาถ่านเนาะเอามาเบิ่งส่วนประกอบเขาต่อ ฟางเนาะฟางก็มาจากนา
ครับวิทยุผมด้วยเลยครับ
ครับ โอ้ต้องมีวิทยุผู้กายเนาะ
โอ้ฟังข่าวครับฟังข่าว
โอ้ฟังข่าวสารไปนํ
ฟังข่าวสองสำนึกบอก
อ่านดูเด็กๆดูวิธีการนี่ คือก่อน จะเก็บถ่านต้องทำแบบนี้
เขาก็ตาม เผาสามครั้งสี่ครั้งค่อยท่าทีหนึ่ง
คอยท่าเท่านึง
ครับท่าชูมือโอ้ยตายเท่านั้นแหละ
โอ้สาม โอ้3 วันต่อครั้ง
สามเต้าสามเต้า
สามเตา
ครับ
โอ้มีสามเตา
เขาสามเทื่อจะได้ท่าเทื่อหนึ่ง
โอ้หมายถึงเผาสามเตา
ครับ สามเทื่อ
สามเทือ
ครับ
โอ้เผาสามเทือบุเด้พี่น้องเผาถ่านนี่ก็สิได้อยู่ประมาณอีกจักเตานี่
โอ้ยได้หลายอยู่
สาม
สองสามเต้าพุ่นเลย
โอ้โถ ไม่ว่าครับพี่น้องไม่ว่าอยู่น้ำ
เขาจ้างรถ ยกทิมหน้าเขา
พูด นั่นเห็นมาก็ไปซื้อมา
บ่ซื้อก็ของหน้าเขาเอามา
อ๋อให้มาเลย
ให้มาเผาให้ครับ
ให้มาเผาให้เลย
เขาค้นมาเลยครับเผาให้เขา
โอ้อ๋อนี่
ผมเป็นคนรับจ้างเผา
เป็นคนรับจ้างเผาหมองนี่ครับพี่น้องโอ้ ผู้ใดมีไม้ก็เอามาไม้มาให้เผา
เอามาให้เผา
คิดค่าเผาจังไหน
ค่าเผาก็เตาใหญ่ก็500
เตาใหญ่นี่500มีจักเตาอยู่นี่
แล้วจะหลายคนบ่
ต้นไหนก็แม่นบ่
บ่
โอ้ต้นนี้คือรับจ้างเตาหนึ่ง
นั่นก็เผา
พุ่นอีกเจ้าหนึ่ง
ครับ
โอ้
คนละเจ้าคนละเจ้า
ตัวนี้คือเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วถ้าจะเปิด
โอ้
ตุบ
ขอให้คุณตาอธิบายตอนเริ่ม สร้างเตาแบบนี้
ตั้งเตา เอาไม้นี่ตั้งพื้น
ไม่เลย ฟืนแบบนี้ตั้ง
ตั้งก่อน
ตั้ง
จะเอาใหญ่เอาน้อยก็ตั้งให้มัน
โอ้ตั้งไว้ตั้งไว้
กะว่าจะเอาใหญ่อย่าเอาใหญ่ลายมันท่าบ่แล้วไว้
อ๋อทีนี้เวลาทาก็เอาดินนี่
เอาดินผสมอย่างนี้แหละ
ผสมกับฟางข้าว
ฟาง
โอบเรื่อยๆโอบไปเรื่อย
เลย ไปเลยโอบไปเลยโอบไปเรื่อย
โอบไปเรื่อย
สี่ห้ารอบจึงค่อยจูดผมไม่โอบเทีเดียวจูดดิทั้งทิมเท่านั้นที
อ๋อ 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 4-5 รอบสี่ชั้น
ครับ
โอบสี่ชั้น ให้มันหนา
ให้มันหนา
ให้มันหนาว่างั้นเถอะอ้าว
ถ้ามันไม่หนามันก็แตก
เพื่อ อ๋อ กันแตกเนาะอ๋อนี่คือโครงสร้างแบบโบราณเนาะ โบราณ เวลาจุดแหละพอเสร็จแล้วจุดยังไง
นู่น
มาดูที่จุดที่จุด ฐานจุดครับพี่น้อง มาเบิ้งเด็กๆเด็ก
ว่าเด็กน้อยพวกนี้เบิ้งสูมือนี่มันย่างแถวนี้
เออ เอออ่ะเด็กๆ
นี่จุดนี่เปิดออกนี่
ไปนั่งดู อ๋อเปิดตรงนี้
ครับ
มันจุดยังไงถึงจะจุด
จุดเข้าไปเลย
ไม้มันใหญ่
ฮะ
เอาโดนฟืนเท่านี่ป่ะ
โดนฟืนนี่เลย
โอ้โดนฟืนนี่เข้าไปสุมไปเรื่อย แล้วเปิดแล้วกับ
ให้มันไหม้ก่อนจะค่อยปิด
ไม่อ๋อค่อยปิด
ครับ
โอ้ต้องรับลมเนาะ
ครับ
หันทางลม
ทางลมมันปิด
มีแปลวออกบ่บาด ปอง
นี่แล้วแปลวมัน
โอ้ต้องจ่อแบบใดครับบาดเนี่ย ต้องจ่อแปลว
นี่
จ่อจักแปลว
นี่
สามเปลว
นี่พอจูดก็เปิดตัวนี้ออก
อ๋อจุดให้มันระบาย
ครับ
สามจุดเนาะสามจุด
มันบ่ไหม้ไว้ก็ซัดนี่เลยนี่
ซัดอีก เปิดใหญ่อีกอ๋อขันมันบ่ใหม่ไว้
มันจับเบิ่งหัวมันฮ้อนแล้วก็จังค่อยปิด
อ๋ออ๋อจะรู้ได้ไงว่ามันติดหรือไม่ติด
โอ้ยมันฮ้อนจน
โอ้ร้อนมากเพราะมันเตาอบเนาะ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าเตาอบดินโอ้นี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้านดูแลรักษายากบ่
มันก็เข้าแล้วก็จูดแล้วก็โดนมาเบิ่งกันเห็นควนจังซั่นก็
อ๋อควรแบบนั้นเนาะ
บ่ต้องไปรับอันนี้ก็มันแล้ว
บ่ต้องไปวุ่นวายกับมัน
เอาไปเบิ่งไม้ที่
อ๋อ นี่ดินก็เตรียมมานะครับ ก็ซื้อมานะครับ มาทำอย่างนั้นนะครับอ้าวมาดู คุณตาพามาดูเตานี้ ถ้าเออนี่ปล่องอ๋อปล่องควันมันออกอย่างนี้ครับ
ถ้ามันหมดไม้นี่ก็แห้ง
หึ
ไม้นี่มันแห้งนี่เขายามยามไว้นี่ยาม
โอ้ไม่ยังไม่ยามเมือง
ยามไว้
ถ้าไม่แห้งหมายถึง
แห้งเขาดึงขึ้นมามันแห้งมัน
มันแห้งเบิดแสดงว่าเป็นไงครับ
แห้งมันนี่ไม่แล้ว
ไหม้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไหม้เบิดแล้ว
ไม่หมดแล้วเขาก็ปิดเลย
โอ้มันแห้งคันมันไหม้แสดงว่ามันไฟหลายอยู่
ไม้ตัวนี้แห้งหมด
โอ้
เขาก็ปิดแป้วให้
ปิดเปลวตัวนี้ออกเปลวครับมาเบิ่งนี่หน้าเตาเนาะมองเอาทานออก
ทานออก
อ๋อไม่ยัง
ยามไว้ยามไว้
อ๋อนี่ต้องยามไว้ครับพี่น้องจังหูว่าไม่
มันไม่บ่หมด
ไม่
บ่หมด
ไม่เบิดบ่เบิด
ครับ
โอ้นี่เตายางไงเลยครับมาเบิ่ง
โอ้ยตัวนี้ได้เกือบ20พุ่นเลย
เกือบ20เลยเตาใหญ่เลยนี่นี่นี่โอ้นี่ทางเขาครับ
เขานี่ฟืนสมุนดี
โอ้ฟืนนี่ครับฟืนเผาครับ นี่นี่
เอาจุเอา
จูเขาคือดังไฟนะเนาะ
ดังไฟนี่ละ
ดังไฟเฮานี่นะพูด
มันไม่เขาก็ปิดทางนี้ไว้ก่อน
ปิดทั้งนี่ไว้ก่อนออกแปลวตัวนี้ใกล้สิได้เก็บแล้วเนาะ
ลังได้สองคืน
โอ้ได้สองคืน
ครับ
โอ้
โอ้ยเก็บไว้โดนไม่หลายข้างในมันหลายเดียวไม่
ไม่หลายแห้งเนาะ
ครับ
ปาด
ออกไปเป็นเกือบ20ผมมั้ง
โอ้20สอบ
ครับ
พุ่นนะ
นี่ดิมันบ้าหมอนี่บ่เมื่อวานเอาไป
เออ นี่
ลุงต้อยเออลุงต้อยลุงต้อยเอาไป
ที่เห็นดินเห็นเฟื่องนี่นะครับ นี่คืออุปกรณ์ในการผสมบ่ได้ใส่ปูนใส่หยังใส่ดินเนาะ
ใส่ดินครับ
ดิน
ปูนบ่ได้ปูนแตก
ปูนแตกครับ
เพราะว่ามัน
เออมันห่อนเนาะ
มันฮ้อนเด้
สู้ดินบ่ได้
สู้ดินบ่ได้
แสดงว่าบ้านดินนี่เฮ็ดให้เย็นเนาะการเฮ็ดบ้านดินได้นี่โอ้สุดยอดเลยหลักการเดียวกันเนาะ
แบบเดียวกันเลย
ทำบ้านเดียวบ้านดิน
บ้านดิน
โครงสร้างก็ เนี่ยแค่นี้เองครับ ฟางกับดินเหนียวผสมน้ำเนาะ
ผสมน้ำ
ส่วนผสมก็คือน้ำแล้วก็ดิน
ฟาง
แล้วก็ฟาง ฟางนี่คอยเอาใส่
เอาใส่ไปจับมันก็จะมันติดเขา
เออบ่ได้ผสมเบิดทีเดียว
บ่
ผสมทีละหน่อยค่อยเอาไปติดนี่
ก่อนผมก็ขุดหลุมมัน
อืม
น้ำใส่ดินมันดูด
เออ
ต้องกะละมังมันน้ำมันบ่หนี
โอ้แมนแมนนี่ก็แต่ก่อนนี่ขุดดิน
ขุดดิน
ผสมในบ่อดิน
จำเลย
เออยำในบ่อดิน แต่ว่าน้ำเสีย
น้ำมันลงดูดพื้นมัน
ก็เลยมีนี่มีเครื่องทุนแรงก็คือ
นี่มัน
ถัง
แห้งเด้
ถังผสมปูนเนาะ
ครับ
เออ นี่ กระบะผสมปูน
อะไรนี่ไปใส่ได้น้ำ
แม่นแม่น เออ เข้าท่า เข้าท่า นี่ภูมิปัญญาเริ่มพัฒนาขึ้นเนาะ โอ้ นี่ฟางเพิ่นเก็บไว้นะครับ มันก็มีประโยชน์ให้งัวกินแน่ เผาถ่านแน่
ถ่านแน่
นี่ ว่าโปะผักแน่เนาะ
ครับ
เพื่อให้มันชุ่มเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ ขอบคุณคุณตาใบ้
ครับ
ที่ให้ความรู้กับเด็กๆ แล้วก็กับผมด้วยนะครับ ที่ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการเผาถ่านด้วยเตาอบแบบนี้ หาทำยาก คนทำแบบนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ไม่ค่อยมี คือทำยากเนาะ ต้องเอาใจใส่ เอาใจใส่ถึงจะทำได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดี
จองถ่านไว้สองกระสอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไป เอา
ทำงานต่อ